ข้อ 6 นะครับ ให้ tx เนี่ยเท่ากับ sin x ลบ cos กำลัง 2x บวก sin กำลัง 3x ลบ cos กำลัง 4x บวก sin กำลัง 5x แล้วก็ลบบวกลบบวกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วค่าของ 3t วงเล็บพายส่วน3เนี่ยเท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะครับ แล้วเขาก็ให้ช้อยมา ซึ่งหลักการทำก็คือ เราก็ต้องแทน x ลงไปจากตรงนี้เนี่ยแทนลงไปด้วยพายส่วน3นะครับ แล้วก็เอา3เข้าไปคูณอีกทีหนึ่ง ทีนี้ เราก็มาแทนกันเลยนะครับ 3t ของพายส่วน3คืออะไร ทีนี้เราแทนลงไปก็จะกลายเป็นแยก3ออกมาก่อนนะครับ ก็เป็น3คูณอยู่กับก้อนใหญ่ๆทั้งหมดเลย ก็คือ sin พายส่วน3ลบ cos กำลัง2พายส่วน3นะครับ แล้วก็มาบวก sin กำลัง3พายส่วน3แล้วก็ลบ cos กำลัง4พายส่วน3ใช่ไหมครับ แล้วก็บวกลบบวกลบไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ หลักการทำนะครับก็คือเราจะเอาเขียนตัวบวก ที่มีเครื่องหมายบวกเนี่ยเอามาติดกัน ส่วนเครื่องหมายลบเนี่ยก็จะเอามาเขียนใกล้ๆกันเพื่อว่าดูง่ายๆนะครับ ดังนั้นก็จะได้ว่าเท่ากับ3คูณอยู่กับ sin พายส่วน3บวก sin กำลัง3พายส่วน3บวก sin กำลัง5พายส่วน3นะครับ แล้วก็บวกไปเรื่อยๆ ส่วนตัวลบก็จะกลายเป็นเอาลบแยกออกมาทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นลบของ cos กำลัง2พายส่วน3บวก cos กำลัง4พายส่วน3บวก cos กำลัง6พายส่วน3นะครับ บวกไปเรื่อยๆ ก็จะได้ทั้งหมดมีใหญ่ๆอยู่ทั้งหมด2ก้อนนะครับ ก็คือก้อน sin กำลังคี่ลบด้วย cos กำลังคู่นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของอนุกรม ดังนั้นเราก็ต้องมาดูเรื่องอนุกรมก่อนนะครับ อนุกรมเนี่ยจะแบ่งเป็น2แบบคืออนุกรมแบบเลขคณิต และอนุกรมแบบเลขาคณิตนะครับ แบบเลขคณิตคืออะไร คือ ลำดับที่มัน มีการบวกด้วยค่าคงที่ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าให้พจน์ที่1เนี่ย แทนด้วย8แทนด้วย a1 เลยดีกว่า พจน์ที่2เนี่ย จะเท่ากับ a1 ก็คือพจน์ที่1บวกด้วยค่าคงที่ตัวหนึ่งพี่ขอใช้ด้วยตัวแปรเป็นตัว d นะครับ และพอพจน์ที่3เนี่ยก็จะเท่ากับพจน์ที่2บวกด้วยค่าคงที่ตัวเดิมนั่นแหละ ดังนั้นก็เลยได้สูตรมาว่า พจน์ที่ n เนี่ยจะเท่ากับ พจน์ที่1บวกด้วย n ลบ1คูณกับ d นะครับ อันนี้คือ สูตรในการหาลำดับของพจน์ที่ n นะครับว่า มันคือค่าอะไรออกมา แต่ถ้าเป็นเรื่องของอนุกรมแล้วเนี่ย ก็จะเป็นการบวกของพจน์แต่ละตัวเอามา บวกกันนะครับ ผลบวกของพจน์แต่ละตัวเนี่ยเรียกว่า Sn ก็คือผลบวก ตั้งแต่ พจน์ที่1ถึง n นะครับ ถ้า S5 ก็คือตั้งแต่พจน์ที่1พจน์ที่2พจน์ที่3พจน์ที่4พจน์ที่5เอามารวมกันนะครับ สูตรของอนุกรมเลขคณิตนะครับ ก็คือ n ส่วน2คูณกับ a 1บวก an นะครับ อันนี้คือสูตร ของอนุกรมเลขคณิต ต้องจำให้ได้นะครับสูตรมันไม่ได้ยากอะไรเลย ไม่กี่ตัวเองทีนี้เรามาดู สูตรของอนุกรม เลขาคณิตบ้าง ก็ต้องรู้ลำดับเลขาคณิตก่อนนะครับ ลำดับเลขาคณิตคือ พจน์ที่2เนี่ยจะเท่ากับพจน์ที่1คูณด้วยค่าคงที่ตัวหนึ่งนะครับแทนว่าเป็น r แล้วกัน แต่ลำดับของเลขคณิตเนี่ยจะเป็นบวกใช่ไหมครับแต่ว่าลำดับของเลขาคณิตจะเป็นคูณ ทีนี้พจน์ที่3ก็จะเท่ากับพจน์ที่2คูณด้วยค่าคงที่ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเรามาแปลงเป็นเกี่ยวกับพจน์ที่1ก็จะกลายเป็นเท่ากับพจน์ที่1เนี่ยคูณด้วย r กำลัง2นั่นเอง ดังนั้นก็เลยได้สูตรลับมาว่าพจน์ที่ n เนี่ยจะเท่ากับ พจน์ที่1คูณด้วย r ยกกำลัง n ลบ1นะครับ อันนี้ก็คือสูตรในการหาลำดับ พจน์นะครับว่ามันคือตัวอะไร ทีนี้ มาดูอนุกรมเลขาคณิตบ้าง Sn นั่นเองก็คือผลบวกตั้งแต่พจน์ที่1ถึงพจน์ที่ n ใช่ไหมครับ ในอนุกรมเลขาคณิตเนี่ยก็จะมีสูตรก็คือ a 1ส่วน1ลบ r นะครับ อันนี้เนี่ยจะใช้กับ ผลบวกที่บวกไปเรื่อยๆ ก็คือลำดับอนันต์นะครับ หรือว่าอนุกรมอนันต์ ก็คือมันจะบวกไปเรื่อยๆแต่ถ้า อันนี้เนี่ยคือ s infinity นะครับบวกไปเรื่อยๆแต่ถ้าเป็น sn จะได้ว่าสูตรก็คือ a 1คูณกับ1ลบ r กำลัง n ส่วนด้วย1ลบ r นะครับ อันนี้คืออนุกรมจำกัด อันนี้คืออนุกรมอนันต์นะครับ จะเป็น a 1ส่วนด้วย1ลบ r ส่วนอันนี้เป็น a 1คูณกับ1ลบ r กำลัง n หารด้วย1ลบ r นะครับ ทีนี้ เราก็มาดูความสัมพันธ์ของโจทย์ข้อนี้นะครับว่า เราได้มาเป็นยังไง นี่ ตอนแรกเป็นไซน์กำลังไซน์ของพายส่วน3ใช่ไหมครับ ต่อมาเป็นไซน์กำลัง3ของมุมเดิม แล้วก็เป็นไซน์กำลัง5แล้วก็เป็นไซน์กำลัง7ซึ่งก็คือเป็น อนุกรม เลขาคณิตใช่ไหมครับ คุณยกกำลัง2ไปเรื่อยๆ ยกกำลัง2ยกกำลัง2เพิ่มไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ทีนี้ ถ้าพี่แปลงไซน์พายส่วน3แล้วก็แปลงคอสพายส่วน3เนี่ยให้เป็นตัวเลข เพื่อจะได้ดูง่ายขึ้นใช่ไหมครับ ก็จะได้ว่าเป็นไซน์ของเป็น3คูณกับ ไซน์พายส่วน3ซึ่งก็คือไซน์60ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นรูท3ส่วน2บวกกับรูท3ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง3บวกกับรูท3ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง5บวกไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ทีนี้ส่วนไอ้คอสเนี่ยก็จะเป็นลบ คอสพายส่วน3คืออะไร ก็คือคอส60องศาก็คือ1ส่วน2นะครับ1ส่วน2ก็จะเป็น1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2บวก1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง4บวก1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง6บวกไปเรื่อยๆเป็นอนุกรมอนันต์นะครับ ดังนั้น ก็เป็นเรื่องอนุกรมอนันต์ ก็จะใช้สูตร a 1ส่วน1ลบ r นะครับ ก็ต้องมาหาทีละ มันจะมี ในข้อนี้เนี่ยจะมีก้อนใหญ่อยู่2ก้อนก็คือก้อนรูท3ส่วน2ยกกำลัง1ยกกำลัง3ยกกำลัง5และอีกก้อนหนึ่งก็จะเป็น1ส่วน2ยกกำลังคู่นะครับ เราจะมาทีละก้อนก่อนแล้วค่อยเอามาลบกัน ก็ก้อนแรกก่อนนะครับ ก้อนแรก รูท3ส่วน2บวกรูท3ส่วน2กำลัง3บวกรูท3ส่วน2กำลัง5บวกไปเรื่อย ความสัมพันธ์มันคืออะไรครับ ความสัมพันธ์ก็คือมันค่อยๆคูณรูท3ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2เนี่ยค่อยๆคูณไปทีละกำลัง2ทีละกำลัง2ใช่ไหมครับ และพจน์แรกที่เรารู้มาก็คือรูท3ส่วน2ส่วนค่าคงที่ที่ใช้คูณเนี่ยจะเป็นรูท3ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2ใช่ไหมครับ ดังนั้น Sn คืออะไร ก็คือ S infinity เนี่ยแหละก็คือ a 1ส่วน1ลบ r นะครับ ก็ค่อยๆแทนค่าลงไป ก็จะเป็น รูท3ส่วน2หารด้วย1ลบ r r คืออะไรเรามาคิดตัวนี้ให้ง่ายขึ้น รูท3ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2ก็จะเป็น3ส่วน4นั่นเอง มาดูตรงตัวส่วนนะครับ1ลบ3ส่วน4เป็นอะไรเป็น1ส่วน4ก็ กับส่วนขึ้นมาเป็นข้างบนนะครับก็จะเป็น รูท3ส่วน2คูณกับ4อยู่ ก็ตอบ2รูท3นะครับ อันนี้คือก้อนแรก ได้2รูท3ทีนี้มาดูก้อนหลังบ้าง ก้อนหลังคืออะไร1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2บวก1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง4บวก1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง6พจน์แรกคืออะไรพจน์แรกคือ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2ใช่ไหมครับ ส่วนค่าคงที่ที่ใช้คูณก็คือ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2นั่นเอง ดังนั้น s infinity ก็คือ a 1ส่วนด้วย1ลบ r นะครับ ก็จะเป็น a 1คืออะไรก็คือ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2ก็คือ1ส่วน4หารด้วย1ลบ r r ก็คือ1ส่วน4เหมือนกันใช่ไหมครับเพราะมันเหมือนกับ a 1เลยพจน์ที่1ก็จะกลายเป็น1ส่วน4หารด้วย3ส่วน4คำตอบมาก็จะเป็น1ส่วน3นะครับ ทีนี้ พอได้มาขนาดนี้แล้วก็ต้องเอามาลบกันใช่ไหมครับก็จะเป็น3คูณอยู่กับ3รูท2ลบ1ส่วน3นะครับ อ้าวพี่เขียนผิด ไม่ใช่3รูท2ครับต้องเป็น2รูท3ดังนั้นก็3คูณเข้าไปก็จะกลายเป็น6รูท3ลบกับ1อันนี้ก็คือคำตอบนะครับก็มาดูในช้อยว่ามีช้อยหรือเปล่า6รูท3ลบ1ก็คือช้อยที่3นะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบ ช้อย3นะครับ